สวัสดีนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะปู่ค่ะ
ครับ
FC ที่อยู่ทางบ้านค่ะ ปู่เพิ่นติดตามเลขแม่พงไพรเพิ่นว่าแม่พงไพรมาสื่อกับปู่หรือว่ามาย้ำแนวทางกับปู่ไปน้อจ้ะ
เพิ่นมาหาเมื่อคืนนี่นะครับผมก็คือเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นค่อนข้างที่มั่นใจหลายเติบว่าซั่นละว่า คันโอกาสที่เป็นประเด็นหลายเลยล่ะเที่ยวนี้ละว่า
ค่ะ อื
เรามั่นใจคักว่าซั่นงวดนี้
ม
มั่นใจคักมั่นใจแน่แล้วว่าแต่ว่าให้เป็นปริศนามาได้จักหน่อยว่าซั่นพอได้พอบังจักหน่อยคันบ่บังมันก็สิบ่มาให้เราละว่า เราว่าจังซั่นเด้แต่ว่าถามว่า
ปริศนาแบบใดล่ะปู่
ก็คือเราบอกมาก็คือ14กับ9ว่าซั่นละว่า
โอ
จักแม่นจังไดแต่ว่าหันว่า14กับ9ว่าซั่น
้ ค่ะ
กับจัก
14กับ9
กับ9ว่าซั่นจักมันสิเป็นลักษณะใดปานกะพี่น้อง FC ก็ไปตีไปแปลเอา เราบอกมาคือ14แล้วก็กับ9ว่าซั่นเราว่า ก็ไปตีไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้ออันนี้เราบอกมาแบบนี้ผมก็บ่รู้เพื่อนเราบอกมารักษานี้ว่าซั่นไป แต่ว่าถามว่าเรามั่นใจบ่เที่ยวนี้เรามั่นใจก็ทุกเที่ยวว่าซั่นเราว่า
อืม
เป็นลักษณะนั้น14กับ9ว่าซั่นเราว่า
โอ้เพิ่นมาย้ำจักมื้อแล้วค่ะปู่
เป็นลักษณะ คือมาเมื่อคืนนี่มื้อเดียวแต่ว่าเราบอกว่าเรามั่นใจแฮงเที่ยวนี้ว่าซั่นมั่นใจคักกว่าทุกเที่ยวว่าซั่น
อ
เราบอกลักษณะ 14กับ 9แต่มันสิเป็นลักษณะใดลักษณะใดว่าซั่นไป
ื ม
นี่แต่ว่าเราว่า1กับ4แล้วก็กับ9ว่าซั่น14กับ9ว่าซั่นเด้
จ้า
ประมาณนั้นว่าต่อไป
ค่ะ
ก็พาไปตีไปแปลเอาเสียจักสิว่าลักษณะใดเราบอกมาแบบนั้นก็บอกแบบนั้นล่ะว่าต่อไป
อ๋อ
ครับเป็นซั่น
หลังจากที่ เพิ่นได้บ้านไปนี่ เพิ่นว่าจั่งใดบ่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องบ้านของเพิ่นนี่
ก็คือแต่พัดเราได้เฮียนไปเราก็ห้วยเย็นเต็กฮอดแต่สิมานี่แหละเราว่าเราเสียเอาเราเสียหลังใหญ่กว่าเก่าเราว่าแถวนี้
อ
เราเลยมั่นใจหืลายว่าซั่นว่าต่อไปเราเลยว่าบอกเป็นคำว่าปริศนาได้จักหน่อย
ม
ว่าซั่นพ่อบังได้เขาบอกเป็นแปลเพิ่นมันก็สิบ่มาซั่นเราว่า
ย่าอยากได้บ้านหลังใหญ่กว่าเก่า
แม่นครับจะได้หลังใหญ่กว่าเก่าว่าต่อไป้
โอ ค่ะพี่น้อง
ก็พิจารณาเอาเด้อเราหันบอกมารักษานี่ละว่าต่อไป
อืม
14กับ9ว่าซั่นเราว่า
14กับ9อันนี้คือแนวทางแม่พงไพรเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี้
แม่นครับ แม่นครับ
โอ
ถามว่าเรามั่นใจบ่เท่านี้เรามั่นใจก็ทุกเที่ยวซั่นเราว่า
้จ้า เอ้า ปู่เก้านี่ คันว่ากลับเก้ามันสิเป็นหกติปู่ เป็นหกได้บ่จ้า
ฮ้อยจักเด้อก็สิบ่เป็นไปได้เบิดหั้นบ่แนวบ่มีฮากเนาะ
อืม
14กับ9ซั่นเราว่า จักสูตรใดของเราแม่นบ่
ถ้าซั้นก็สิเฮ็ดเป็น149 146เนาะจ้า
จักเด้อก็สิแม่นซั่นตั่ว เราคันว่ากลับก็สิกลับหัวกลับหางซะติ
อืม
ครับ เป็นลักษณะนั้นว่าซะไป 14 กับ 9 ว่าซั่น <laughs> เป็นลักษณะจักสิว่าจั่งใด ลาวว่ามาจั่งซั้น แต่ว่าถามว่าลาวมั่นใจบ่เปอร์เซ็นต์ ลาวมั่นใจหลายเติบกว่าทุกเที่ยวว่าซั่นลาวว่า
จ้า
ประมาณนั้นว่าซะไป มั่นใจกว่าทุกเที่ยว
อ๋อ จันจิราสิตัดให้พี่น้อง FC นะคะ
ก็เนาะ
14 กับ 9
พิจารณาเอาเด้อ
อันเดี๋ยวให้หนูเขียนกำกับอันนี้แป๊บหนึ่งจ้ะ เลขแม่ย่าโพงพายเนาะปู่
แม่นครับ
คันให้ปู่เน้น เน้นตัวใดบ่ปู่
โอ้ย ก็บ่รู้จักคือกัน ลาวว่าจั่งใดก็ว่าตามลาวนั่นล่ะ
ค่ะ ยกให้พี่น้อง FC เบิ่งแหน่เด้อค่ะ มื้อคืนนี้แม่พงพายมาให้เป็นปริศนา เพิ่นหังบอกว่า 14 กับ 9 ค่ะ บัดนี้พี่น้อง FC มีความคิดเห็นว่าจั่งใดค่ะ
ก็ไปตีไปแปลเอา
ค่ะ ไปตีไปแปลเอาเด้อค่ะ เพิ่นให้มาแบบนี้นะคะ
แต่ถามว่าความมั่นใจเที่ยวนี้ มั่นใจกว่าทุกเที่ยวที่ผ่านมาแล้วว่า มั่นใจคักว่าซั่น
จ้า 14 กับ 9
ครับ
มาตามคำขอของพี่น้อง FC นะคะ ที่รอคอยเลขแม่พงพายโค้งสุดท้ายนะคะ ซั่วเพิ่นสิมาเนี่ยค่ะ บ่แม่นเรื่องธรรมดา แล้วก็บ่แม่นเรื่องบังเอิญนะคะ
เป็นลักษณะ
เพิ่นอยากให้เพิ่นจั่งมาเนาะค่ะ พี่น้อง ครับ FC ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
นะคะ
เป็นแนวทาง ผู้ใดมักก็จั่งไป จั่งเอาไปแลก ผู้ใดบ่มักก็ฟาดหัวปาดเลยครับเด้อ ครับ เป็นจั่งซั้น ให้เป็นแนวทางไป
บัดนี้ อันเลขปู่ บัดเนี่ย เลขปู่จันทร์ เพราะว่ามื้อนี้โค้งสุดท้าย ขอรวม ขอมัดรวม
ก็ยังตัวเก่าอยู่คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ ยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะปู่ อันเท้าความให้จักหน่อยนะคะปู่
โอ้ย ฝันว่าไปแต่นั่น ไปงานศพเขา
ค่ะ
แล้วอยากเล่นไฮโลว่าซั่น เขาเห็นแทงไฮโลอยู่ เลยไปแทงไฮโลนำเขาซั่นนี่ ในใจคิดมัก 11 ว่าถ้าไป
ค่ะ
ไปโตด 542 นะ อย่างละ 100 ละ 100 ละ 100 แล้วลงใส่ 11 ไฮโลอีก 100 หนึ่ง บัดเปิดมาแล้ว ห่วย เต็มตีนอะยะกันยังวะ ออก 542 อยู่ 11 ไฮโลยังวะ
โอ้
รวมแล้วได้เงินทั้งเบิดทั้งมวลน่ะ 2,200
2,200
ดีใจแฮงดีใจจนตื่นพุ่นล่ะตื่นมายังดีใจอยู่ต่อไปฝันคักฝันแน่ ถ้าถามว่ามีงานศพบ่ได้บ้านมันก็มีอีหลีอยู่ว่าต่อไป แต่ว่าหันบ่ได้ไปเรียนจริงๆเนี่ยไปในฝันว่าต่อไป
จ้า
เป็นลักษณะนั้น อันนี้คือกันผู้ใดมักก็จังตามผู้ใดบ่มักก็วิ่งเข้าป่าโลดคือกันนั่นล่ะ
ค่ะเป็นแนวทาง อันนี้เป็นเลขมักของปู่เลขความฝันนะคะ เลขความฝันของปู่กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ 54211 เอาให้ปู่ยกให้พี่น้อง FC เบิ่งนะคะ
นี่ครับเด้อ
54211 นะคะ แล้วก็220แล้วก็16นะคะ
ครับผมว่าแคปเอาเด้อแคปเอาคันผู้ใดมักก็อาจเอาไปแลกคันผู้ใดบ่มักก็อ่ะฟันก็ไปที่ว่านะครับ มันเป็นแนวทางไปซื้อดอกแนวมันบ่มีหากเนาะแล้วมันสิเปลี่ยนไปว่าต่อไปจักสิว่าจังได๋คือกันอยากให้ถือเบิดสุโขสุคนล่ะบ่อยากให้เสียเงินเสียคำดอกอยากให้ได้เบิดจักสิว่าส่งใดอ่ะลองเบิ่งกันผู้ใดดวงต้องกันมันสิได้ดอก
ค่ะ
จังซั่นเด้อ
ค่ะบัดนี้ปู่ฝันอีกบ่ค่ะปู่
บ่ครับมีแต่เฒ่าแม่เรามาบอกมื้อคืนนี้เท่านั้นล่ะ
อื
เท่านั้นว่าต่อไปเรามาบอกแต่ว่าให้เราว่าอยากบังไว้จักหน้อยว่าซั่นครับบอกมาทั้งเบิดทั้งสามตัวเป็นแปดมันสิบ่มาเราว่า
ค่ะ เมื่อคืนนี้ปู่ก็ลงไปดอนบ่ค่ะ
แม่นครับบ่ทันได้นอนนี่อยากนอนแล้วเดี๋ยวนี้
ลงไปดอนแล้วบัดนี้ แม่พงไพ่ไปพ้อกันกับปู่พอดีบ่จ้ะ
โอ้ยเราย่างมาหากำลังสวดมนต์อยู่
อ๋อ
เราย่างมาหาเราบอกเราว่าเดี๋ยวนี้เราว่าเรามั่นใจแห้งว่าซั่นมั่นใจหลายว่าซั่นแต่ว่าหันสิบอกเป็นแปลนบ่ได้ให้บังไว้จักหน้อยว่าซั่นเราว่ามันจักสิมาว่าซั่นถามว่ามั่นใจบ่มั่นใจก็ทุกเที่ยวเราว่าเราอยากได้เฮียนใหม่ไงกว่าเก่าว่าซั่นเราว่า
โอ้
เป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
เราเลยเป็นปริศนาว่าเราว่า14กับ9ว่าซั่นว่า
จ้า
จักสิเป็นทรงใดก็ฟังเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอา
14กับ9
แม่นครับ
จ้าอาจารย์ก็บ่รบกวนปู่แล้วค่ะ
ครับผมจังซั่นเด้อสิไปนอนเด้อ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เด้อค่ะ พี่น้อง FC วันนี้โค้งสุดท้ายนะคะ เมื่อคืนสดๆฮ้อนๆนะคะสำหรับเลขแม่ย่าโพงพายนะคะ เพิ่นมาให้ปริศนาค่ะ แต่ว่าความคิดเห็นของพี่น้อง FC เป็นจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งนะคะ14กับ9ว่าซั่นเพิ่นมาให้ปริศนาปู่จันทร์ให้ตีเอานะคะ เพิ่นบ่สามารถที่บอกตรงๆได้ว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ อันนี้คือเลขแม่ย่าโพงพายนะคะ ค่ะ ต่อไปคือเลขของปู่จันทร์นะคะ เลขปู่จันทร์ที่เพิ่นฝันนะคะ เลขฝันปู่จันทร์นะคะ 542 นะคะ ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ให้โชคให้หมานทุกคนเด้อค่ะ ค่ะ จันจิราก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ให้โชคดีทุกคนนะคะ โชคๆ หมานๆ ทุกคนเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ